มาค่ะทุกคน ข้อยสิพาไปเก็บมะยมนะคะทุกคนนะ อุ้ย <laughs> กล้องทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ <laughs> ขากล้องตีลังกา ขออภัยหลายๆ เด้อ วางไว้ยังไงอะ อ่ะ ไม่มีใครจับกล้องให้นะ ดู แหงนขึ้นนะคะ จะขึ้นให้ดู มันจะได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวเราตกลงนี่สิล่ะ อยากกินมะยมนะคะทุกคน นี่ อยู่ข้างบนน่ะ ดกมากเลยนะ แล้วก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆ นะพี่น้อง ถ้าข่อยขึ้นบ่ได้อ่ะ ข่อยสิเฮ็ดจั่งใดข่อยจั่งสิได้กิน ข่อยอยากกินหน่วยใหญ่ๆ นี่แหม เอาหยังมาสอยดีฮะ เป็นจั่งใดอ่ะ นี่เนาะ นี่เนาะ ใหญ่มากเลย ตรงเนี้ยลูกใหญ่มากเลย สองลูก เดี๋ยวหาอะไรมาสอยก่อน แต่ยังไม่ได้กินหรอก มันอยู่ข้างบน เดี๋ยวไปหาอะไรมาสอยก่อน เอามะม่วงด้วย มะม่วงขีดแต่ได้มะม่วงมันจะของมะม่วงหน่อย เดี๋ยวหาอะไรมาสอยกัน อยากกินอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน หาอะไรมาใส่ก่อน จะได้กินไหมเนี่ย ไม้สอยก็ไม่มีนะ มันไม่มีอะไรยาวๆ อะค่ะ มีแต่ตะหลิวนี่แหละ จะจับมันให้ดู นี่คืออาวุธสอยค่อยนะ นี่อาวุธสอย มันไม่มีไม้นะคะทุกคน มันเสียยื้อเอาได้บ่ล่ะเนี่ย นี่ เอาได้อยู่นะ นั่นน่ะ <laughs> ตกซะเนาะ แต่ว่านี่จะเป็นจั่งใดวะ <laughs> แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เออ ได้อยู่ ได้อยู่ <laughs> ไม้บ่มี พุ้นน่ะ ดกขนาดเลยเด้ แต่ว่าจะเอาแค่นี้แหละ อุ้ย ตกไปแล้วอะ ลูกเบ้อเริ่มเลย นี่แหละคือความมักง่ายนะคะทุกคน มักง่ายเนาะ สิหาไม้ก็บ่หา หาแนวสอยดีๆ ก็บ่ ข้อยวิ่งแล้วได้ว่าที่นี่ <laughs> ได้แค่นี้แหละ พอ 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 หลังตกเก้าอี้เด้ พอแล้ว พอแล้ว เหนื่อยแล้ว สอยซ้ำนี่ก็เมื่อย เดี๋ยวหาเก้าอี้ก่อนนะคะ เอ้ย หาที่วางก่อน มาค่ะ มากลับมาที่เดิม ท่านผู้ชมค่ะ ขออภัยหลายๆ เด้อ มา นี่คือบักยมเฮาที่ได้ ได้แค่นี้นะคะทุกคน แค่นี้ก็กินพอปานใดเนาะ สิกินกับรสดี เอาหมุนบาด หมุนซ้ายหมุนขวาอยู่ รสดีอยู่นี่ เนี่ยลูกเนี่ยใหญ่มากเลย ใหญ่ บ่ได้ล้างยากเด้อพี่น้อง เพราะว่าฝนล้างให้แล้วเมื่อคืน <laughs> เมื่อคืนฝนตก เทรสดีไปแล้ว เปรี้ยว มันลูกใหญ่เนาะ มันลูกใหญ่ มันเปรี้ยว เปรี้ยว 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 หวานหวาน ข้อยเทรสดีไป ข้อยนั่งเฮ็ดคลิปไปมาข้อยง่วงนอน ข้อยเลยว่า ไปหาบักยมมากินกัน แก้ง่วงเลยอยู่ ทำงานต่อกันหน่อย บ๊ายบาย ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ บ๊ายบายจ้ะ กินต่อ ทำคลิปต่อ